เออเขา
Run.
If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
อ่าก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่เดย์ Wheelie Thailand กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กันที่ร้านเหมือนเดิมนะครับก็จากคลิปก่อนที่พาเจ๊เขาไปแกล้งข้างนอกมาแล้ววันนี้เราจะแกล้งแถวในบ้านนะครับผมก็คือวันนี้พี่เดย์มาแนววิทยาศาสตร์นะ นี่ ใครน่าจะเคยเห็นนะครับอันนี้คือเมนทอสเมนทอสมันจะมีหลายรสแต่รสเนี่ยมันเป็นรสที่แบบเขาเรียกว่าไงรสมีรสดั้งเดิม original แต่ที่พี่เห็นเขาเล่นกันส่วนมากเมนทอสเนี่ย เขาเล่นกันอะไรรู้ไหม นี่แหละครับผม อืมโค้กใช่โค้ก โค้กกับเมนทอสแนววิทยาศาสตร์พี่เคยดูแบบหลายคลิปมากแต่ว่าพี่ไม่เคยทำนะ ก็คือเห็นเขาเนี่ยเอาเมนทอสเนี่ย มันเขาเรียกว่าทำปฏิกิริยากับน้ำโค้กเหมือนจะไปดูดเอาแก๊สอะไรสักอย่างเนี่ยแต่รู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้วแล้วมันแบบมันจะแบบพุ่งออกมาใช่ไหมเออล่าสุดพี่ก็เห็นฝรั่งฝรั่งก็ทำคนไทยก็ทำทำเยอะแต่แบบ พี่เห็นใน TikTok นะอันหนึ่งเว้ยแบบ มาเอาเนี่ยแหละแต่พุ่งปกติคนเขาจะทดสอบไปเฉยใช่ไหมแบบเอาใส่แล้วให้มันพุ่งแต่นี่เราจะพุ่งแต่พุ่งใส่เจ๊แอ๋วนะครับผม แต่เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าพี่จะพุ่งใส่ส่วนไหนยังไงพี่จะทำวิธีไหนให้เจ๊แอ๋วมันโดนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนอื่นเนี่ย มันใส่ทีละเม็ดเดียวมันก็ออกแต่ออกไม่ออกไม่เยอะคือเราก็จะใส่ไปทั้งแผงนะครับแต่ว่ารูขวดเนี่ยมันเล็กเดี๋ยวพี่ต้องทำการจัดการนะครับผมนี่ เอาจะเอาสกอตเทปใส่เนี่ยเราแกะมาก่อนแล้วก็เราก็แปะให้มันเป็นเส้นนะครับคือแบบจ่อมทีเดียวแบบ ให้มันลงไปแบบ ทั้งดุ้นนะครับผมให้มันออกมาปุ้มเลยฮะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มทำภารกิจนะครับเริ่มภารกิจกันเลยนะครับผมอ่ะอันดับแรก เปิดดูความฟังเสียงความซ่ามันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่อยากเปิดหมดนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ออกเอาเม็ดนี้ออกมาจัดเรียงก่อนนะครับ เรียงยังไงให้มันลงแบบหมดวะเนี่ย นี่ เรียงมันเข้าไปเรียงเรียงเรียง <laughs> เหมือนเรียงรถไฟเลยนะครับ อ่ะกี่เม็ดวะเนี่ยไม่รู้แหละแต่เราจะเอาให้มันตรงนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีแบบของแท้ของปลอมไหมเมนทอสเนี่ยไม่ว่า ไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปแล้วแบบไม่บุ้มไม่อะไรสักอย่างนะแบบเสียดายนะผมนะพลาดเลยนะครับ อ่ะยังยังไม่พอยังไม่พออีกอันนะ
เจ้าจอร์จ
เอา เอาให้มันบึ้มมาทีเดียวแบบเราจะไม่พลาดนะครับผมตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มา เราก็แบบมีเวลาเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวมันกำลังจะมาพอดี คือพี่ก็ลืมเท้าความก็คือวันนี้มันแต่งตัวสวยด้วยเวยมันจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วมันทิ้งพี่อยู่บ้านคนเดียวนะครับผม พี่ก็เลยแบบ จัดให้มันหนักๆนะครับ เผื่อว่าไม่ให้มันออกไปไหนได้นะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะว่า จะถึงและยังนะครับ บอกเลยครับว่าร้องอะครับ ดู กับเมนทอสนะครับผมคือแบบสุดสุดด้ามอะครับสุดด้ามนะดูนะว่าแบบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดูนะครับว่า เจ๊แอ๋ว จะเป็นยังไงเมื่อเจอเมนทอสเป็นแผงนะครับผมกับน้ำโคก พี่จุ่มเข้าไปเป็นเส้นเลยนะเดี๋ยวนะแบบรวบลงไปเลยนะครับผมรับรอง เจอรู้เรื่องป้า ตอนนี้เราก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้เอ้ามาแล้วมาแล้วนะครับผม พี่เราเนียนตรงนี้ก่อน อ้าวนี่ดูชุดมันนะครับผมโอ้โห ชุดแม่งสวยฮะ ดูมันจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่ม เริ่มปฏิบัติการ ตกลงจะไปให้ได้
เอาก็นัดกับเพื่อนไปแล้ว
ก็แล้วไงทิ้งพี่คนเดียว
อ่ะก็พี่ก็ไปขับรถของพี่สิ
ก็วันนี้ไม่ไปขับรถวันนี้มันจะมีเด็กมาหาที่ร้านไงก็อยากให้อยู่รับแขกด้วยกันหน่อย
โอ้ยก็ขายของมาสินี่นัดกับเพื่อนไว้สองสามวันแล้ว
โอ้แล้วดูชุด จะไปไปกินอะไรไปไปไหนก็เพื่อนต้องแต่งขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่านัดกันไปทานข้าว
มันสั้นไปไหนนะสั้นไปแล้วเหรอ
ไม่สั้นขาเรายาวไงหรือเราเราใส่ก็เลยรู้สึกว่าสั้น
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่เห็นแปลกเลย
ไปด้วยดิ
เขานัดแต่ผู้หญิงพี่เดย์จะไปทำไมเล่า
อ๋อก็พี่ก็แต่งเป็นกระเทยก็ได้ดิ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็หนีไม่กล้าคุยกันไงมันเป็นเรื่องแบบผู้หญิงคุยกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้
ก็คือยังไงก็จะไป
ก็ต้องไปแล้วนัดกับเพื่อนสองสามวันแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีเด็กมาหาพี่ที่ร้านอ่ะคือแบบ
ทำไมหรอ
แล้วพี่ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรสักอย่างอ่ะ มันก็ดูแบบ
ก็ไม่สกปรกนะวันนั้นน่ะก็
เลอะเทอะอ่ะ อ่ะงั้นข้างหน้าก็ได้เฉพาะข้างหน้าก็พอไปเดี๋ยวเช็ดกระจกกับพี่หน่อยได้ไหม ของสามบานเองเออไหนๆก็จะไปพี่อยู่คนเดียวพี่ทำไม่ทันนะเดี๋ยวพี่ต้องเตรียมของอีกอ่ะ
แต่มีเวลาแค่สิบนาทีเองนะ
ก็เช็ดไม่กี่บานเนี่ยบานสองบานก็พอแล้ว
เพราะเนี่ยเดี๋ยวบอกเพื่อนบอกว่าจะมา
เออเช็ดให้หน่อยนะบานสองบานก็พอแล้วไหนๆก็ทิ้งพี่ไว้คนเดียว
เอาบานไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้เนี่ยเลือกเอาแล้วกันแถวๆเนี่ยแถวเสื้อผ้าเพราะว่ามันต้องโชว์เสื้อไงเนี่ยบานสองบานนั่นก็ได้
เออเออทำแป๊บเดียวนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วไม้ไม่เอาลงไปเหรอ
ไหนอ่ะ
เราเตรียมไว้นั่นอ่ะ
มาถึงก็ใช้ตลอดเลย
เออน่ะนี่นี่หน่อย อย่าบ่น แค่นี้เอง
อันเนี้ยเหรอ
เออนั่นแหละถูถูไป
อันนี้ไม่อันนี้มันให้ล้างเลยปะเนี่ย
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เรานี่เห็นไหมมีแต่รอยมือรอยอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ยเอาบานสองบานนั่นก็พอนั่นอ่ะบานนั้น
เอา โอ้โหทำไมไม่จ้างเขามาล้างแล้ว
โอ้บอกมันไม่ทันก็ตัวเองก็ไม่รู้เนี่ยว่าตัวเองไม่ไม่บอกว่าจะไปกับเพื่อน บอกก็บอกทีช้า เอาบ้านสองบ้านเฉพาะตรงเสื้อก็พอละตรงเสื้อน่ะเออ
เนี่ยเหรอ
เออ ข้างบนน่ะเช็ดได้หมดนะ
เออ ไป
โอเคนะครับน้องตอนนี้เราก็ได้โอกาสแล้วนะครับ ของพี่แอบซ่อนนี้แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับผมนี่ไง พรามพราม แต่น้ำโค้กนะครับผม ดูนะครับให้ดูอีกรอบนะครับผมเมนทอสระดับนี้นะครับ มันจะบึ้มแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันไปเดี๋ยวเราเราลงเอาลงไปทีละอย่างแล้วกัน ไม่เห็นไม่เห็น ส่งตรงนี้ก่อน ไปอยู่ อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยเป็นกำลังใจให้ละกันไหนๆก็แบบ
โอ้ โอ้ยเงียบก็พอแล้ว
โอ้ก็เงียบก็เป็นกำลังใจให้ไงเอ๊ะอะไรเนี่ย
เนี่ยเหรอข้างบนมันไม่ถึงอ่ะ
เออก็นั่นน่ะก็ตัวเองก็ช้าๆสิ
ไปไม่เคยไม่ใครเลย
เออข้างบนนั้นไม่เป็นไรหรอกค่อยๆไป
ไม่เห็นอะไร กลัวเมียไปเที่ยวไงวะ
Run.
พี่เดย์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรฮะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว
นั่นอะไรเนี่ยโอ้ย
ล้างล้างล้าง
โอ้ย
โอ้ย หายไปครึ่งอะ
เฮ้ย
อะไรล้าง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  ล้างก่อนล้างก่อน
พอแล้ว
เดี๋ยวพี่ช่วยล้างช่วยล้าง เดี๋ยวช่วยล้างให้
พอแล้ว
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไร
ไม่ก็วันนี้พี่มาทดสอบ
พี่เดย์เอาจะไปเที่ยวบอกแล้วจะไปกับเพื่อนแล้วอะไรเนี่ย
ไม่พี่มาทดสอบวิทยาศาสตร์เฉยๆไงพอดีน้องๆเขาขอเข้ามา อยากจะ
แล้วจะมาทดสอบอะไรตรงนี้
ก็ไม่รู้อ่ะมัน ไหนนิดเดียวเองไหนดูสิโอ้โหน้อง หายเป็นครึ่งครับ พี่จับ
รุนแรงมาก
โอ้โหเฮ้ยครึ่งขวดจริงๆนะนี่ไม่ได้บีบไปได้เลยนะ
อ๋อนี่คือถ่ายคลิปแกล้ง
ก็ไม่ทดสอบวิทยาศาสตร์เฉยๆไง
แกล้งก็บอกแล้วว่าจะไปกินไปกินข้าวกับเพื่อน
ก็ไม่อยากให้ไปไงก็แบบ
โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วดูชุดดิอุตส่าห์แต่งตัวออกมา
โอ้
อะไรของพี่เดย์เนี่ย
นี่อะไรอะไรเนี่ย
ฮะ เล่นแบบนี้ใช่ไหม
Run.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเอาครับเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอหนีมาก่อนไม่งั้นไม่เอาคืนพี่นะครับ เออรู้สึกว่ามันจะไม่จบนะครับผมพี่ก็นี่คิดเสียวไข่ไอ้ว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพี่เดย์จะแกล้งยังไงเจ๊แอ๋วนะครับผมมันยืนยืนอยู่นู่นเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน Wheelie Thailand พี่เดย์สายยศนะครับชอบก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะอยากให้ทำคลิปอะไรบอกได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ